สวัสดีครับรีวิวรถเบนซ์นะครับ ปี 2537 นะครับนี่ครับ สีสันรอบคัน 90% นะครับนี่ครับ รถสวยครับ รถสวยตรงปกแน่นอนครับนี่ครับ รถพร้อมใช้งานนะครับช่วงล่างแน่นมากครับคันนี้ครับผม ภายในสวยครับ คอนโซลไม่มีแตกร้าวไม่มีหลวมนะครับช่วงล่างแน่นๆเลยครับนี่ครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ